ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับรับอั่งเปาฟรีนะครับจากช่อง Moto FOGAS นะครับจะเป็นกิจกรรมทางช่อง Moto FOGAS เองนะครับสำหรับใครที่อยากรับนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับมีเวลาในการรับและก็ช่วงเวลาในการรับในทุกคนกิจกรรมนี้จะแจกไม่ยากเลยนะทุกคนเพียงแค่รอช่วงเวลาเท่านั้นแล้วก็ดูวิธีการรับด้วยล่ะนะอาจจะแปลกไปหน่อยนะทุกคนวิธีการรับสำหรับใครที่อยากรับก็รอรับได้สำหรับใครที่ไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการถอนออกก่อนนะครับตัวนี้ผมจะทำการถอนออกจากเกมหาเงินนะครับแล้วก็จะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปากันนะครับสำหรับใครที่อยากรับลืมบอกไปนะครับสำหรับใครนะครับที่เม้นต์นะทุกคนคำว่าอะไรดีทุกคนอ่ะเป็นรหัสและกันนะทุกคนคำว่า120ทุกคน120นะทุกคนพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะหรือจะเป็นตัวเลขนะทุกคนเพื่อนๆก็ลองพิมพ์ดูนะทุกคนสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่หรือดูมาถึงตอนนี้นะทุกคนสำหรับใครที่เม้นคำว่า120นะทุกคนพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือเป็นตัวเลขอาราบิกก็ได้นะทุกคนสำหรับใครที่พิมพ์เป็นคนแรกเท่านั้น1คนผู้โชคดีเท่านั้นนะทุกคนตัวนี้ไม่มีการลัดใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับใครที่ลัดก็ถือว่าพลาดไปนะโอเคนะทุกคนก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำการถอนออกมาก่อนนะครับแล้วก็จะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปานะ ผมก็อยู่ในแอป Easy Cash นะครับหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับเกมนี้นะทุกคนก็จะเป็นเกม ถอนเข้า True Money Wallet นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับใครที่ทำการดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะครับเพื่อนๆจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่10 บาทนะครับใช้คะแนนอยู่ที่ 1,400 คะแนนนะครับแต่ของผมถอนไปแล้วแหละนะทุกคนประวัติการถอนก็ยังไม่มีนะทุกคนแต่ผมทำการถอนไปแล้วมันอาจจะหายไปนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับการถอนของผมในปัจจุบันนะทุกคนจะถอนอยู่ที่20 บาทนะสำหรับการถอนขั้นต่ำ จะใช้คะแนนอยู่ที่ 2,800 คะแนนนะตัวต่อมานะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ 7,000 คะแนนนะครับแลกเข้า True Money Wallet ได้50 บาททุกคนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะตัวต่อมานะครับก็จะเป็น 28,000 คะแนนนะครับแลกได้200 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับเผื่อใครที่เฮ้ยมันจะหาคะแนนยังไงทุกคนถ้าผมเล่นอยู่นะการถอนขั้นต่ำบอกเลยนะครับจะเป็น 1,400 คะแนนนะทุกคนมาดูกันว่าการหาคะแนนจะเป็นยังไงนะตัวแรกนะทุกคนก็จะเป็นการ เล่นเพื่อสร้างรายได้นะครับก็ให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับเมื่อกดเข้ามานะครับจะเจอหน้าตาแบบนี้เพื่อนๆนะครับต้องทำภารกิจโดยการเล่นเกมนะทุกคนเมื่อเพื่อนผ่าน1ด่านนะครับเพื่อนๆจะได้รับ1คะแนนนะครับถ้าเพื่อนทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยนะทุกคนจะอยู่ในหน้ารูปหัวใจตรงนี้นะให้เพื่อนทำการกดคลิกตรงหน้ารูปหัวใจได้เลยนี่พวกนี้นะครับ ถ้าผมทำการเล่นผ่าน1ด่านนะครับผมจะได้รับอยู่ที่6คะแนนนะแบบนี้นะสูงสุดถึง150คะแนนเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้มาดูตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการเล่นทำภารกิจในเกมนะครับนี่ตัวที่3นะตัวที่2ตัวนี้นะครับผมเคยเล่นไปแล้วนะไม่สามารถทำการรับคะแนนได้เอาเป็นตัวที่3และการทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะหลังจากที่ทำการกดคลิกเข้ามานะครับจะเจอหน้าตาแบบนี้นะการรับคะแนนทุกคนนี้เห็นไหมเราสามารถทำการแลกคะแนนออกมาได้นะตอนนี้ผมมีอยู่ที่295คะแนนหรือแลกเป็นเหรียญจริงๆจะอยู่ที่147คะแนนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแลกออกมาก่อนนะนี่ก็ทำการกดคลิกแลกออกมานะตอนนี้ก็ได้ทำการแลกออกมาเรียบร้อยนะทุกคนการรับคะแนนตรงนี้นะครับจะสามารถรับออกมาได้จริงๆนะ ทำการกดคลิกออกมานะครับจะเจออยู่ในหน้าแบบนี้นะนี่ได้รับเพิ่มอีก100คะแนนนะทุกคนก็ได้รับเรียบร้อยแล้วมาดูตัวต่อมานะครับเรารับเพิ่มแล้วนะทุกคน100คะแนนตัวต่อมานะครับจะเป็นตัวที่4นะครับก็ทำการกดคลิกที่ Go นะนี่เราสามารถทำการเคลมได้นะทุกคนทำการกดเคลมไปก่อนนะทำการกดเคลมครั้งที่1นะทุกคนครั้งที่2นะครับ15แต้มครั้งที่3 25แต้มแล้วก็ครั้งที่4จะได้รับอยู่ที่100แต้มแบบนี้นะเห็นไหมได้รับเพิ่มแบบนี้ด้วย100คะแนนนะครับก็คือการเล่นแบบคูณ2นั่นแหละนะเราก็จะได้รับหาคะแนนง่ายๆแบบนี้นะผมบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่จะรับจะทำการแจก wallet นะครับช่วงเวลา 1:50 น.นะทุกคนรอรับได้เลยนะอาจจะมีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับใครที่รอรับก็รอรับได้นะทุกคนสำหรับใครที่เมนเป็นคนแรกก็อย่าลืมตอบกลับผมด้วยนะโอเคนะทุกคนกิจกรรมการเล่นก็จะประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราจะทำการถอนออกอย่าลืมไปรับนะผมจะทำการแจกอั่งเปาช่วง 1:50 น.นะอย่าลืมไปรับนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนออกมา200 บาทนะครับเพื่อจะทำการแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปานะก็ทำการกดคลิกทำการถอนออกมานะพวกนี้นะทุกคนแน่ใจหรือไม่นะทุกคนเพื่อนๆก็ทำการกรอกเบอร์ wallet เข้าไปนะหลังจากนั้นก็ทำการกดคลิกถอนออกไปได้เลยนะทุกคนทำการกดคลิกถอนนะ ทำการกดยืนยัน นี้นะครับผมก็ได้ทำการถอนออกมาแล้วนะทุกคนจำนวน200 บาทนะครับก็อยู่ระหว่างดำเนินการแล้วก็ส่งคำขอนะจำนวน200 บาทรอเงินนะครับเข้านะรอประมาณ10นาทีถึง7วันนะทุกคนเงินก็จะเข้า True Money Wallet ของเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิ้งไว้ใต้ล่างคลิปละกันนะทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเงินจะเข้า True Money Wallet หรือเปล่านะทุกคนนี่พวกนี้นะครับก็จะเป็นการถอนค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลานานหน่อยสำหรับเงินที่การถอนเยอะๆนะทุกคนแต่ยังสามารถ ถอนได้ปกติอยู่หลังจากที่ผมทำการรอประมาณ 10 นาทีนะทุกคนเงินก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเข้า True Money Wallet นะครับนี่จำนวน 200 บาทนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะมาทำการแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปานะตรงนี้นะครับสำหรับใครที่จะเล่นเกมพวกนี้นะทุกคนลองพิจารณาดูแล้วกันนะทุกคนว่าเกมทุกเกมเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่านะทุกคนแอปหาเงินมีเยอะแยะมากมายนะทุกคนขึ้นอยู่กับเกมด้วยนะทุกคนว่าหาคะแนนง่ายไหมหายากไหมดูโฆษณาเยอะไหมนะทุกคนแล้วก็ถอนได้จริงไหมเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะทุกคนว่าเกมนี้เหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่านะทุกคนก็เป็นเกมฟรีไม่ได้ลงทุนอะไรนะคะสำหรับใครที่อยากลองเล่นเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิ้งไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำการสร้างอั่งเปาก่อนนะเพื่อจะทำการแจกเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในแอป True Money Wallet นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะทำการสร้างอั่งเปาแล้วก็จะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบ True Money Wallet ลิงก์อั่งเปานะตัวนี้นะครับจะทำการแจก 120 บาทนะครับ EP ที่ 43 นะทุกคนผมอาจจะแจกไม่เยอะนะทุกคนจำนวน 100 คนสำหรับใครที่อยากรับนะทุกคนรอรับได้เวลาบอกไปแล้วในคลิปนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากรับไม่เป็นไรนะทุกคนรอติดตาม EP หน้าละกันนะทุกคนอาจจะแจกไม่เยอะก็ แจกบ่อยๆอยู่นะสำหรับช่อง Moto FOGAS สำหรับใครที่ ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะโอเคทำการกดสร้างอั่งเปากันก่อนนะครับทำการกดยืนยันนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการรับลิงก์อั่งเปานะครับจะรับยังไงนะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับสำหรับวิธีการรับนะทุกคนตัวนี้จะเป็น EP ที่ 42 นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นตัวอย่างนะทุกคนว่าการรับจะเป็นยังไงนะทุกคนเอาให้เพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้ให้จบฝากกดไลค์นะทุกคนแล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยหลังจากนั้นทำการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับกดเพิ่มเติมนะครับตัวนี้นะครับกิจกรรมแจก wallet ฟรีของช่อง Moto FOGAS ดูครบ 2,500 คนกดไลค์ครบ 100 คน จะสร้าง EP ต่อไป EP ที่ 44 นะครับตัวนี้ก็จะเป็น EP ที่ 43 นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าคนดูครบ 5,000 คนภายในวันนี้นะทุกคนหรือภายใน 1 วันนะครับจะแจกเพิ่มอีก 100 บาทนะครับลิงก์สำหรับแอป Easy Cash นะครับเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะวิธีการรับนะทุกคนจะสังเกตทุกๆคลิปเลยแหละนะทุกคนนี่จะมีลิงก์สุ่มอยู่นะทุกคน4 ลิงก์หรือ 5 ลิงก์ประมาณนี้ 4 ลิงก์ถึง 5 ลิงก์นะตัวนี้จะอยู่ใต้ล่างจุด สีแดงๆตรงนี้หลายจุดตรงนี้นะก็จะมีลิงก์สุ่มเป็นวิดีโอของช่อง Moto FOGAS นะครับถ้าเพื่อนๆเลือกถูกอ่ะเดี๋ยวผมสุ่มเป็นตัวอย่างแล้วกันเอาตัวที่2แล้วกันอ่ะเลือกเป็นตัวอย่างนะครับถ้าเจอนะทุกคน เปิดคลิปแบบนี้นะให้เพื่อนๆทำการกดคลิกใต้ล่างคลิปแบบนี้อีกครั้งนะทุกคนทำการกดคลิกเพิ่มเติมนะครับจะเจอแบบนี้ทำการกดเพิ่มเติมอีกครั้งถ้าเจอนะทุกคนถ้าเจอนะครับนี้จะเขียนบอกว่าลิงก์รับอั่งเปาฟรี EP ที่ 43 นะครับก็จะเป็นลิงก์แบบนี้ทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะคลิปที่แล้วผมทำการแจกไป2อั่งเปานะทุกคนซองแรก150 บาทแล้วก็ซองที่2ประมาณ15 บาทนะทุกคนแบบนี้นะเพื่อนๆลองไปรับดูได้สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับใครที่ได้นะทุกคน ใต้ล่างคลิปหน่อยละกันนะครับว่าเพื่อนๆได้รับเท่าไหร่กันบ้างนะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับรอติดตาม EP ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปาอีกนะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ